สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ด้วยความร่วมมือของกลุ่มงานเภสัชกรรม กลุ่มการพยาบาล และงานโสตทัศนศึกษา มีความยินดีนำเสนอในการเตรียมและฉีดยา Benzathine penicillin G ค่ะ ดิฉัน นางสาวปริศนาพุชนะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ วันนี้ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ การฉีด Benzathine penicillin G ต้องฉีดยาเข้าชั้นกล้ามเนื้อเท่านั้น เนื่องจากยามีลักษณะหนืดและปริมาณมาก ทำให้มีข้อจำกัดในการเตรียมค่ะ เพราะเมื่อฉีดเข้าชั้นกล้ามเนื้อจะมีความปวดมาก ดังนั้นการเลือกใช้เข็มฉีดยาและเทคนิคการฉีดยาจึงมีความสำคัญ วิดีโอนี้จึงถูกจัดทำขึ้น เพื่อให้ความรู้ในการเตรียมและฉีดยา Benzathine penicillin G เพื่อให้พยาบาลมีความรู้ ความมั่นใจในการฉีดยาให้กับผู้ป่วย ป้องกันความคลาดเคลื่อนที่อาจเกิดขึ้น ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับยา Benzathine penicillin G กันก่อนนะคะ ยา Benzathine penicillin G หรือชื่อสามัญทางยาว่า benzathine benzylpenicillin เป็นยาปฏิชีวนะที่ใช้ในการรักษาซิฟิลิสและป้องกันโรคไข้รูมาติก ซึ่งขนาดยาและระยะเวลาการให้ยาขึ้นกับชนิดของโรค ความรุนแรงของโรค และดุลพินิจของแพทย์ผู้รักษา สำหรับยาที่ใช้ในโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์มีความแรง หนึ่งจุดสอง ล้านยูนิต มีรูปแบบเป็นผงแห้งปราศจากเชื้อ บรรจุในไวอัล ซึ่งต้องมีการละลายผงยาก่อนนำไปฉีดยาให้ผู้ป่วย ซึ่งการละลายผงยาบริษัทผู้ผลิตแนะนำให้ใช้ Sterile Water สาม มิลลิลิตร ในการละลายผงยา หนึ่ง ขวด จะได้ยาฉีด สี่ มิลลิลิตร ความเข้มข้นสุดท้าย สามแสน ยูนิตต่อมิลลิลิตรค่ะ อย่างไรก็ตามเพื่อลดอาการปวดจากการฉีดยา โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์มีแนวทางปฏิบัติโดยใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลิโดเคนที่ไม่มีส่วนผสมของอิพิเนฟรินในการละลายผงยาแทน การใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลิโดเคนมีข้อควรระวังคือ ห้ามใช้เกิน maximum dose สำหรับผู้ใหญ่ สี่จุดห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อครั้ง ห้ามใช้เกิน maximum dose สำหรับเด็กต่ำกว่า สิบสอง ปีคือ สาม มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อครั้ง ศูนย์จุดสาม มิลลิลิตรต่อกิโลกรัมของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลิโดเคน ลิโดเคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง มิลลิลิตร มีตัวยา สิบ มิลลิกรัมค่ะ และห้ามใช้ยาลิโดเคนที่มีส่วนผสมของอิพิเนฟริน เนื่องจากเสี่ยงต่อการเกิดเนื้อเยื่อตาย และหัวใจเต้นผิดจังหวะ และห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีประวัติแพ้ลิโดเคนค่ะ และต้องระมัดระวังไม่ให้ฉีดยาเข้าเส้นเลือด เนื่องจากหากยาเข้าสู่กระแสเลือด จะทำให้เกิดการชักได้ ในด้านความคงตัวยาหลังผสม ไม่แนะนำให้เก็บยาที่ละลายแล้ว ถ้าใช้ไม่หมดให้ทิ้งทันทีค่ะ การฉีดยาให้ฉีดยาเข้าที่กล้ามเนื้อเท่านั้น ไอ เอ็ม route only ตำแหน่งของการบริหารยา ผู้ใหญ่ฉีดยาเข้าที่กล้ามเนื้อสะโพกเท่านั้น Deep Intramuscle เด็กอายุต่ำกว่า สอง ขวบ ให้ฉีดยาเข้าที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ไม่ใช่บริเวณสะโพกนะคะ เพราะกล้ามเนื้อส่วนนี้ยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ ประกอบกับอยู่ใกล้ sciatic nerve การฉีดเข้าบริเวณสะโพกจึงเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของ sciatic nerve ได้ค่ะ การเลือกเข็มและตำแหน่งในการฉีดยานะคะ ในการเลือกเข็มฉีดยา เนื่องจากยาฉีด Benzathine penicillin G มีความหนืดข้น จึงควรใช้เข็มเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ในการฉีดยานะคะ การเลือกความยาวเข็มก็เลือกให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่จะฉีดยาให้กับผู้ป่วยค่ะ หากเป็นผู้ป่วยเด็กที่อายุน้อยกว่า สอง ปีนะคะ เราจะฉีดยาเข้าที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะคะ บริเวณ vastus lateralis muscle จะใช้เข็มเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ยาวไม่เกิน หนึ่ง นิ้วนะคะ ส่วนการฉีดยาในผู้ใหญ่นะคะ เราจะฉีดยาเข้าที่กล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างนะคะ บริเวณ ventrogluteal จุดที่เราจะใช้ฉีดนะคะ ชื่อ gluteus medius นะคะ ซึ่งจะปลอดภัยจาก sciatic nerve ควรใช้เข็มเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ยาว หนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ ไม่ควรใช้เข็มขนาดเล็กกว่าเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เพื่อป้องกันการอุดตันของเข็มนะคะ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการเตรียมยาและฉีดยาค่ะ สำหรับครั้งนี้เราจะเป็นการเตรียมยาและฉีดยา Benzathine penicillin G กันนะคะ ซึ่งเราจะเป็นการฉีดเข้ากล้ามเนื้อค่ะ หากต้องฉีด สองจุดสี่ ล้านยูนิตนะคะ เราจะให้แบ่งฉีดที่สะโพกนะคะ สองข้าง ข้างละ หนึ่งจุดสอง ล้านยูนิตนะคะ มาดูอุปกรณ์การเตรียมยาและฉีดยา Benzathine penicillin G หนึ่งจุดสอง ล้านยูนิต เข้ากล้ามเนื้อสะโพกกันนะคะ ขอเชิญชมค่ะ อุปกรณ์ในการเตรียมยาและฉีดยา Benzathine penicillin G หนึ่งจุดสอง ล้านยูนิต เข้ากล้ามเนื้อสะโพกประกอบด้วย ยาฉีดตามแผนการรักษาได้แก่ ยา Benzathine penicillin G หนึ่งจุดสอง ล้านยูนิต จำนวน หนึ่ง ขวด กระบอกฉีดยาขนาด ห้า มิลลิลิตร จำนวน สอง กระบอก เข็มฉีดยาขนาด ยี่สิบเอ็ด ยาว หนึ่งจุดห้า นิ้ว จำนวน หนึ่ง ชิ้น เข็มฉีดยาขนาดเบอร์ สิบแปด ยาว หนึ่งจุดห้า นิ้ว จำนวน สอง ชิ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลิโดเคน ที่ไม่มีส่วนผสมของอิพิเนฟริน สำหรับละลายยา สำลีก้อนปลอดเชื้อชุบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถาดพร้อมฝาปิด ในการปฏิบัตินะคะ เราจะต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องตามหลัก หก อาร์ กันนะคะ อาร์ ที่หนึ่ง ถูกผู้ป่วย อาร์ ที่สอง ถูกยา อาร์ ที่สาม ถูกขนาด อาร์ ที่สี่ ถูกเวลา อาร์ ที่ห้า ถูกทาง และ อาร์ ที่หก ถูกเทคนิคนะคะ ในการเตรียมอุปกรณ์และยาตามหลักการฉีดยานะคะ อย่าลืมนะคะ เราจะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ และต้องเตรียมผสมยาด้วยเทคนิคปลอดเชื้อค่ะ ขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์วางในถาดสะอาด ตรวจสอบวันหมดอายุ ความสมบูรณ์ของซองกระบอกสูบ และหัวเข็ม สอง หยิบขวดยา อ่านชื่อยา เปิดฝาจุกขวดยา เช็ดด้วยสำลีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วนจากด้านในออกด้านนอก สาม หยิบขวดตัวทำละลายคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลิโดเคนที่ไม่มีเอพิเนฟริน ตรวจสอบชื่อ เปิดฝาจุกขวดยา เช็ดด้วยสำลีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วนจากด้านในออกด้านนอก สี่ เปิดซองกระบอกสูบ เปิดซองหัวเข็มขนาดเบอร์ สิบแปด โดยระวังมิให้เกิดการปนเปื้อน ห้า สวมหัวเข็มสำหรับดูดยาเข้ากับปลายกระบอกฉีดยา บิดหัวเข็มให้แน่นพอประมาณ หก ถอดปลอกเข็มออก ดูดอากาศเข้ากระบอกฉีดยาเท่าปริมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลิโดเคนที่ไม่มีเอพิเนฟริน ที่ต้องการคือ สาม มิลลิลิตร เจ็ด แทงเข็มเข้าจุกยาง ใช้นิ้วหัวแม่มือ ดันลูกสูบให้อากาศเข้าขวด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลิโดเคนจนหมด แปด คว่ำขวดยาลง ค่อยๆปล่อยนิ้วที่ดันลูกสูบออก น้ำยาจากขวดจะไหลเข้ามาในกระบอกฉีดยา เมื่อได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลิโดเคนครบ สาม มิลลิลิตรที่ต้องการ ถอนเข็ม และกระบอกฉีดยา ออกจากจุกขวดยา เก้า จับขวดยาด้วยมือที่ไม่ถนัด อ่านชื่อยา แทงหัวเข็มเข้าบริเวณกลางจุกยาง แล้วดันตัวทำละลายเข้าจนหมด ขณะดันเข้าขวดยา ให้ระวังผงยาฟุ้งเข้ามาอุดตันหัวเข็มและหัวกระบอกฉีดยา ให้ปลายเข็มอยู่ในอากาศ ปล่อยให้แกนในกระบอกสูบ ดันถอยออกมาจนหยุด จึงดึงหัวเข็มออก สิบ นำปลอกเข็มที่ถอดออกมา สวมครอบเข็มไว้ ทิ้งที่จุดที่ทิ้งเข็ม สิบเอ็ด เปิดซองหัวเข็ม ขนาดเบอร์ สิบแปด โดยระวังมิให้เกิดการปนเปื้อน สวมหัวเข็มสำหรับดูดยาเข้ากับปลายกระบอกฉีดยา บิดหัวเข็มให้แน่นพอประมาณ เป็นการเตรียมสำหรับการดูดยาที่ผสมแล้ว เพื่อป้องกันเข็มอุดตันจากผงยาที่อยู่บริเวณหัวไซลิงขณะผสมยา สิบสอง เขย่าขวดแรงๆ ให้ยาละลาย สิบสาม ทำความสะอาดจุกขวดยาอีกครั้งด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ ปล่อยให้แอลกอฮอล์แห้ง สิบสี่ หยิบไซริงที่เตรียมไว้ในเทร ถอดปลอกเข็มออก ดูดอากาศเข้ากระบอกฉีดยา สี่ มิลลิลิตร มือข้างที่ไม่ถนัดจับขวดยา ส่วนมือข้างที่ถนัดจับกระบอกสูบ แทงหัวเข็มเข้าไปที่จุกยางตรงกลาง ต่างตำแหน่งกับที่แทงเข้าไปครั้งแรก ดันแกนในกระบอกสูบเข้าไปในขวด สิบห้า คว่ำขวดยาให้ปลายเข็มอยู่ใต้น้ำยา ปล่อยให้แกนในกระบอกสูบเลื่อนออกมา ยาจากขวดจะไหลเข้าไปในกระบอกสูบ หากยาในขวดยังออกมาไม่เท่ากับจำนวนที่ต้องการ ให้ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ มือข้างที่ถนัด ดึงแกนกระบอกสูบลง สิบหก ถอนหัวเข็มออกจากขวดยา สวมปลอกหัวเข็ม ถอยแกนในกระบอกสูบเล็กน้อย สิบเจ็ด เปลี่ยนหัวเข็มเป็นขนาดเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เพื่อเตรียมสำหรับฉีดยาให้ผู้ป่วย โดยไม่ต้องไล่อากาศ หลังจากระบุตัวผู้ป่วย โดยสอบถาม ชื่อ นามสกุลผู้ป่วย ให้ผู้ป่วยทราบวัตถุประสงค์ และขั้นตอนการปฏิบัติแล้ว จัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่ผ่อนคลาย นอนตะแคงกึ่งคว่ำ สังเกตสีหน้าท่าทางผู้ป่วย ก่อนฉีดยา แจ้งให้ผู้ป่วยทราบว่าการฉีดยาอาจมีอาการปวดเมื่อเดินยา หากปวดตำแหน่งที่ฉีดมาก สามารถบรรเทาได้ด้วยการใช้ห่อน้ำแข็งประคบ การฉีดยาเข้าชั้นกล้ามเนื้อ หนึ่ง วัดตำแหน่งที่ฉีดกล้ามเนื้อสะโพกบริเวณ เวนโตรกลูเทียล ใช้สำลี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ เช็ดผิวหนังตำแหน่งที่จะฉีดยาให้สะอาด โดยเริ่มที่ตำแหน่งแทงเข็ม แล้วเช็ดออกเป็นวงรอบกว้างประมาณ สอง นิ้ว รอให้แห้ง เตรียมสำลีแห้งไว้ในมือที่ไม่ถนัด สอง มือข้างที่ถนัดถือไซลิงในแนวตั้ง สูงระดับสายตา จากนั้นถอดปลอกเข็ม สาม มืออีกข้างดึงผิวหนังบริเวณที่จะฉีดให้ตึง แทงเข็มด้วยความเร็วและมั่นคง ทำมุม เก้าสิบ องศา สี่ ใช้มือข้างถนัด ดึงลูกสูบขึ้นเล็กน้อย เพื่อทดสอบปลายเข็มอยู่ในหลอดเลือดหรือไม่ หากพบว่ามีเลือดไหลเข้ามาในไซลิง ให้ดึงเข็มออก และไปเตรียมยามาใหม่ ถ้าไม่มีเลือดไหลเข้ามาในไซลิง ให้ฉีดยาจนหมด ในขณะเดียวกัน ให้สังเกตอาการผู้ป่วย ถ้าพบอาการผิดปกติ ให้หยุดฉีดยาและดึงเข็มออกทันที ห้า ใช้สำลีแห้ง กดตำแหน่งที่แทงเข็ม ขณะที่ถอนเข็มออก หากพบเลือดออกที่ตำแหน่งแทงเข็ม ให้ใช้สำลีกดต่อไปจนกว่าเลือดจะหยุด หก จัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่สบาย และสังเกตอาการผิดปกติหลังฉีดยา ถ้ามีอาการให้ช่วยเหลือเบื้องต้นรายงานแพทย์ กรณีผู้ป่วยนอก ให้ผู้ป่วยพักเพื่อสังเกตอาการประมาณ สิบห้า นาที เจ็ด เก็บอุปกรณ์ การปลดเข็มฉีดยา ใช้กล่องสำหรับถอดเข็ม หรือสอดเข็มฉีดยาที่ใช้แล้ว เข้าไปในปลอกเข็มด้วยมือข้างเดียว One Hand Technique ทิ้ง syringe ในภาชนะที่เตรียมไว้ จากการสาธิตข้างต้นนะคะ ทุกท่านคงจะเห็นได้แล้วว่า การเตรียมยาและฉีดยา Benzathine penicillin G ใช้เทคนิคปลอดเชื้อ เตรียมยาแล้วฉีดยาให้ผู้ป่วยทันที เพื่อป้องกันการอุดตันเข็มค่ะ หากฉีด สองจุดสี่ ล้านยูนิตนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้แบ่งฉีดที่สะโพก สองข้าง ข้างละ หนึ่งจุดสอง ล้านยูนิตนะคะ การฉีด Benzathine penicillin G ต้องฉีดเข้าชั้นกล้ามเนื้อลึก Deep Intramuscular บริเวณที่จะฉีดเข้ากล้ามเนื้อสะโพก ให้ระวังการถูก sciatic nerve นะคะ ถ้าผู้ป่วยปวดมากขณะฉีดแสดงว่าเราฉีดเร็วเกินไปนะคะ และห้ามฉีดใกล้เส้นเลือดและเส้นประสาทนะคะ เพราะเราจะได้เป็นการป้องกันเส้นประสาทถูกทำลาย หรือว่า nerve damage นะคะ อาคอยสังเกตด้วยนะคะ หากสีของยาเปลี่ยนระหว่างฉีดนะคะ เราจะต้องหยุดทันทีนะคะ เพราะว่าอาจจะโดนเส้นเลือด และที่สำคัญอย่าลืมเลยนะคะ ห้ามให้ยาทาง ไอ วี โดยเด็ดขาดนะคะ ซึ่งทาง ยู เอส เอฟ ดี เอ แจ้งเตือนมีการรายงานการเกิด Cardiopulmonary Arrest และเสียชีวิตได้ ระหว่างการที่เราบริหารยาเข้าทางหลอดเลือดดำ โดยเฉพาะในกรณีที่ฉีดเข้ากล้ามในตำแหน่งที่ใกล้กับ Major Peripheral Nerve หรือเข้าหลอดเลือด อาจทำให้เกิด Severe Neurovascular Damage Tissue Cyanosis or Necrosis Severe Edema or Gangrene ในการฉีดยานะคะ เทคนิคเลยนะคะ จะจิ้มให้ไวให้ถูกตำแหน่ง ดันยาให้ช้านะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคลดอาการปวดเวลาฉีดยาได้ หากปวดตำแหน่งที่ฉีดมากนะคะ โดยเฉพาะในเด็กนะคะ เราสามารถบรรเทาอาการได้นะคะ โดยการประคบด้วยความเย็น และต้องแนะนำผู้ป่วยนะคะ ให้สังเกตอาการผิดปกติหลังฉีดยาทั้งที่โรงพยาบาลและสังเกตต่อเมื่อกลับบ้านค่ะ ผู้ป่วยที่ได้รับการฉีดยาเข้ากล้ามเนื้ออย่างถูกต้อง อย่าลืมนะคะ ต้องใช้หลัก หก อาร์ นะคะ และหากมีข้อมูลข้อสงสัยให้สอบถามที่ห้องข้อมูลข่าวสารด้านยา กลุ่มงานเภสัชกรรมโทร สาม สอง หนึ่ง แปด ขอบคุณค่ะ